ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ครับได้ให้การต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีอย่างอบอุ่น ในโอกาสที่ลงพื้นที่ครับติดตามการแก้ไขปัญหาบริหารจัดการน้ำและแหล่งน้ำนะครับที่มีปริมาณน้ำให้เพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภคของราษฎรครับรายละเอียดจะเป็นอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
ยินดีต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสิน
เสียงตบมือของประชาชนชาวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ในการให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินอย่างอบอุ่นในโอกาสที่ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำและแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภคของราษฎรพร้อมฝากถึงนายกรัฐมนตรีให้เร่งดำเนินการตามนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วในทุกๆด้าน
ครับก็ขอต้อนรับ นายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐาทวีสินครับก็รู้สึกดีใจครับที่ท่านนายกเดินทางมาอำเภอรัตนบุรี ครับก็อยากได้ แหล่งน้ำครับเพราะว่าอำเภอรัตนบุรีขาดแคลนนะครับแหล่งน้ำและก็ อยากให้ท่านนายกนะครับสร้างอาชีพนะครับให้กับชุมชนนะครับโดยเฉพาะ พืชผลทางการเกษตรนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออำเภอรัตนบุรียังขาดแคลนแหล่งน้ำนะครับเพื่ออุปโภคและบริโภคนะครับ ก็ให้กำลังใจนายกครับในการบริหารประเทศชาตินะครับให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะอยากจะบอกท่านนายกว่า นโยบายที่ท่าน จะนำมาสู่ประชาชนนะคะขอให้ท่านทำให้ได้ 100% เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำและแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำให้เพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภคของราษฎรบริเวณโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ที่มีสภาพตื้นเขินทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งซึ่งทางโครงการชลประทานสุรินทร์ได้จัดทำโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วบริเวณเหนืออ่างบ้านสร้างบกตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ด้วยงบประมาณ 15 ล้านบาทเพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่สามารถเพิ่มปริมาณน้ำไม่น้อยกว่า 300,000 ลูกบาศก์เมตรและพื้นที่รับใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้น 250 ไร่ราษฎรได้รับประโยชน์กว่า 200 หลังคาเรือนสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านผือใหญ่หมู่ที่ 5 ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ห่างจากตัวอำเภอรัตนบุรีประมาณ 3 กิโลเมตรอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2508 บนเนื้อที่ของเขตชลประทานจำนวน 3,645 ไร่กินพื้นที่ 2 ตำบลคือตำบลรัตนบุรีและตำบลหนองบัวบานโดยสร้างกั้นลำห้วยแก้วมีปริมาณน้ำเต็มความจุอ่างอยู่ที่ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรใช้ประโยชน์ในการเกษตรในพื้นที่ 3 อำเภอคืออำเภอรัตนบุรีอำเภอสนมและอำเภอโนนนารายเป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญเพื่อผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอรัตนบุรีให้กับเทศบาลตำบลรัตนบุรีเทศบาลตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่โดยรอบ ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วมีสภาพตื้นเขินทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวทางชลประทานสุรินทร์ได้จัดทำโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วเพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีเทศบาลตำบลสนมอำเภอสนมและพื้นที่โดยรอบ ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน